Ồ, oh. nhưng phải bởi tai đó phải không nhỉ? Oh, anh đây Bộ phim thực đấy cần ตัวล o n น้ำอ,อ,อ,อ้อออออาวเลยวะมีตัวล o น้เด้อใสองาดลบ่ตาแรอบวเามือ้าในตาแรกเขามือแปตวลาดคอยวังสมกูเด้อ

แชงงมาไล้ีอย่างว่อยู่ฟังปุกูด,ดังฟังป่ายกูทางป้ายระวัาางเด้อมันแรงมากเลยฮก็เห็นมันแรนผ่านตัวคอนเทนเนอร์ไป ดีมากเลยมากเลยมากมะนาคอยมะนาขคอยไปมาทางบุนเอาดีมากตามมาเลยเดี๋ยวมาแล้ว่ปดูอะไรวะมาพ่อยปดยคิดอะไรค้ะอยู่นี่อยู่บ้านบ้านคอยนี่โอ้ยโหลดบนน้องบนแมนลูกช่องซ้ง

เห็นมันวะอยู่ใกล้ๆเจ้าเลยฮึนี่บัวตึงๆไงนี่บัวตึงไงนี่อย่ร่ายมาโมนบ้โอ้ยมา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 สิวันจะไปใช้ยังบวท่านไปใช้อยู่มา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 ไปบอกของดีนี่ ลำโม่เลยเจียบนักเลยรถเต๊ะช่องเงาวบงยาน,นี่มันนะ่ะนืกอโคดางังนี่นี่เราจะแปรตะเบือนอุ้ยเราเมตาการน่ะโอ้ยอมเ,มนะเอ็นม,มึงสีแห้งดิครับเย็นแล้ววิตเซ็ตแล้วโอ้ลูกช่องเงียวมีหรือปะ màu on con số đen này không phải mình ngân hà rồi màu đen để xong nhau rồi đi hả với má yêu thương con số nào phải tắt là anh đi đấy

้องของท่านเลยแลนเก็บอยู่นี่โตมากเลยปะนี้เออมันมาหันเนาะวองเป็นายได้แ่นเปิดอันนี้ไล้โอ้มอสซแลนไปเปิดอันนั้นแหลเนาะทำเยมืงซีหอยนะ้าอาร์ตหัวเลยแลนโดดยอยๆมาก hai cái lem mò đây ấy à, ừ. rồi đồ, đồ. đồ đi dòi mà tăm búa tao toa tóa ra bỏ á đây nếp nè đây đi đây không rồi lẽ ได้รถนะแม่เขาเปิดวัดละวันนี่มัขนขึ้นแน่นี่พอเขาเปิดแล้ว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 เขาวงอย่างเดียวเร,รีนไปก็ได้ไหมไม่เขาไปไปอาบีจีฮาร์บูหินเลยเนาะอ,อือเฮ้ยนะคนถือ,อรอเะเบิดคอยเลกบ้านฟ้าท,ทั้งบา้บานท,ทั้งบา้านเฮ้ยข้างหลัง ทำก็หนารังด้วยมันั่นอยู่วันไว้พี่เจ้าหอยดีดักเลยโอ้ยลุมเลยโดนเขามาใจเอ้มันห่าเอ้ยม่นทันมีของครับโอ้ยโบตึงโบตึงเสียแลกเัาเลยเจ็บนักเลยเลือดเสียเบิด์ตเลยอยู่มุมนี่แหละลุมบ้านนี่ข้างพี่ข้างพี่ข้างพี่ข้างหลังเออ

เก็บคล้องเหมือนมันมีเงี้เลยตรงน่ะโุกามาเลยมาแล้ววะช่องเขาคือเป็นหนุกช่องอันเดียววะเฮ้ยช่องแบบบุมมี่วะ ไอว่อกันเลยหลูกเดียวจะแล้งเอาไปวัดบ่มีซิฟโอ้ยจ้าไปก็ได้มมเาไอซบมันได้เอาแล้วบ่พอได้แล้วได้แล้วซบเจาะยังบริสุทธิ์เนยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถูกซองย่างไว้ก่อนจะกาสามข่าวกับคุณได้นี่ดีจะกาสามครบต้องมียานะเอ้าเน็ตโอ้เอาบ่ได้เลยนี่เป็นอย่างเน็ตเน็ตบ่คืนนี่นี่ยังโว้คอยคือกันนี่ Cao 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 cào có cào đại cào này cào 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 เดีกเยก็ดูตู <c ười> ้น oh, ่อเลยดูเทิงก็สามสโคบัซื่อได้ฮะเดี๋ยดีแลนขึ้นเขานะโอ้ยมือถือจบอยู่ล้างฟอมอโอ้แลนเนี้ยๆอยู่ ไล่ไหมครับโอ้เขากดไล่อเป็นชีตรมยานบวคืนเฮ้ยยังบุดิเปิดด้ยนฮ่ยังบุดิเปิดตัวโอ้ยบอดเปิดไหมเปิดคอยมีกุญแจอยู่เดี๋ยวเอาไรอนักมันยังงีนี่เครื่องดีหรอบ่มีจักได้หยังมาสั่งเด้ รกระตุกปะาทุกคนทกนว่งเล่นาเนในวัวเดีวมันยังลู้ตับๆๆๆตัตตดหลบต้องการมนี้เลย้ตงานี่ลูกอภิชีมีหกลูกเด้อ มีสามลูกหนึ่งมันใส่น้ากันบ่ไรได้เสมอนมันเห็ดไ<อ>ม่ลนะเจ่กับคำเห็ดใส่น้ากันได้หวัหวคอยเล่นแล้วโกงตายโอ้บหมีการล้างเลยสกโข,โขโบวูบมีหาเอาหมดสบต้องเอาหมดแล้วจะบ่ใส่บ่ใส่ใ้จับความร้อนบอ่ไว้ไว้

บ้านไม่ได้ใจแล้วเรื่องชีวิตคนโอ้บุมีกระทะบุมีเม็ดเลยบุมีแต่มีเล่นนี่แหละให้ว่างระเบิดอ่ะจักแล้วเขาเหรือไม่หรือต้นนานเดียวกักนี่ทอมาจัก าาย,ยิงกันอยู่รุมให้ตายว่คอยนี่แหละเห็นมันบ่จ้าต่างดลใช่เห็นมันนี่แะต่างกันไว้ตทั้งทื่งเนิย Phạm nó mang bẩn Như ừ. bạn đeo à, bố mì phương là bởi lời Như bạn đeo này đấy. Vâng, thương nhìn đấy Dũa này thò này Để ừ, Tăng cái bò ý này Cái bà Leo dưới thương Vương mà nè. Hay từ đó. chấp ở bạn Leo. Ừ, ta cũng mà. Mình tới cái lốt เป,เ,เ,ปเ,เปิดจุดแล้วครับเปวเปิดจุดแล้วจักแล้วไปอยู่เสาให้พากได้ป่ะขึ้นเสาเนาะๆเบิ่งขอบพวกมันอันตรายนี่โตอีนี่นะนี่เปิดน,น,นั่นน่ะมานะนี่โตอยู่เสาวะทั้งหนาเฮานี่แหละอือเหลือ5ตัว lắng rồi tiếp lò bảo quá, nini nini yêu thương nì, ui nhin húa còn đa điều ស្លាស់វើនអា់ន្លាស់តែរចិងព្លាស់ក្រោតែរាពីវិដំចា់តែរាវាវិស់ក្រោគ